ถ้าคุณขึ้นแท็กซี่เพียงแค่ห้านาที แล้วทุกอย่างรอบตัวเปลี่ยนเป็นความมืดสนิท คนขับไม่พูดสักคำ แต่ยิ้มแปลกๆมองคุณผ่านกระจกหลัง แล้วทันใดนั้น ประตูเหล็กปิดตายปรากฏขึ้นตรงหน้า พร้อมเสียงกระซิบจากสิ่งที่คุณไม่เห็น นี่คือสิ่งที่หญิงอเมริกันสามคนเจอในไทย เรื่องราวที่จะทำให้คุณไม่กล้าขึ้นแท็กซี่ยามค่ำคืนอีกต่อไป กดติดตามแล้วไปฟังพร้อมกัน ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น เสียงล้อแท็กซี่บดไปกับถนนเปียกชื้นจากฝนที่เพิ่งหยุดตก กลิ่นควันน้ำมันผสมกับกลิ่นชื้นของดินลอยเข้ามาในรถ หญิงสาวทั้งสามมองหน้ากันเงียบๆ เหมือนต่างคนต่างพยายามหาคำพูดแต่ไม่มีใครเปล่งออกมา ทันทีที่รถเลี้ยวเข้าซอยแคบๆ แสงไฟถนนรีสลัว เสาไฟบางต้นกระพริบติดๆดับๆ ราวกับกำลังจะหมดแรง ภายในรถอึดอัดจนได้ยินเสียงลมหายใจของแต่ละคนชัดเจน แท็กซี่ไม่เปิดเพลง ไม่พูดแม้แต่คำเดียว มือข้างหนึ่งกำพวงมาลัยแน่น อีกข้างคอยปรับกระจกมองหลัง สายตาจับจ้องพวกเธอบ่อยครั้งอย่างประหลาด รอบนอกมีเพียงเสียงหมาเห่าแผ่วๆ กับเสียงฝนหยดจากหลังคาสังกะสี หญิงอเมริกันคนหนึ่งพยายามหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แต่ทันใดนั้น สัญญาณหายไป หน้าจอขึ้นว่า no service หัวใจเธอเต้นแรง มือสั่นจนแทบถือโทรศัพท์ไม่อยู่ คนขับหักพวงมาลัยกระทันหัน รถพุ่งเข้าไปในตรอกที่มืดยิ่งกว่าเดิม ทั้งสามคนหันมองหน้ากัน ดวงตาเบิกกว้าง แต่ไม่มีเสียงใดๆเล็ดลอดออกมา เพียงห้านาทีหลังจากขึ้นแท็กซี่ ความเงียบกลับน่ากลัวกว่าคำพูดใดๆที่พวกเธอเคยได้ยินหญิงทั้งสามสะดุ้งพร้อมกัน ดวงตาเบิกโพลงมองไปทางเบาะหลังสุด ที่นั่งว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เสียงกรีดร้องยังดังสะท้อนก้องในหู เหมือนมันเล็ดรอดออกมาจากอากาศรอบตัว หนึ่งในพวกเธอกระซิบเสียงสั่น Did you read that? คนขับยังคงไม่พูด แต่ยกมือไปบิดกุญแจปิดเครื่องยนต์ทันที ความเงียบเข้าปกคลุมทั้งคันรถ มืดสนิท เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของแต่ละคนเต้นถี่ ทันใดนั้น ประตูเหล็กตรงหน้าค่อยๆเปิดออกเอง ช้าๆ เสียงเหล็กเสียดสีกันดังแหลมกรีดโสประสาท ด้านในคือความมืดลึก ราวกับปากอุโมงค์ที่ไม่รู้จะพาไปที่ใด คนขับหันหน้ามาทางพวกเธอเป็นครั้งแรก รอยยิ้มกว้างจนผิดรูป ดวงตาเป็นเงาดำวาว หญิงอเมริกันทั้งสามตัวแข็งทื่อ ไม่อาจขยับแม้แต่นิ้วมือเดียว ก่อนที่เขาจะเอื้อมไปดึงคันเกียร์ แล้วรถก็ไหลช้าๆ พุ่งตรงเข้าสู่ความมืดเบื้องหลังประตูนั้นเสียงเหล็กจากประตูค่อยๆปิดลงด้านหลัง ทิ้งให้รถแท็กซี่ถูกกลืนเข้าสู่ความมืดสนิท หญิงอเมริกันทั้งสามหอบหายใจแรง แต่ไม่กล้าส่งเสียงดังเกินไป ราวกับเกรงว่าจะปลุกบางสิ่งในเงามืดขึ้นมา ภายในซอยลึกนั้นไม่มีไฟ มีเพียงแสงหน้าปัดรถที่เรืองขึ้นสลัวสลัวเผยให้เห็นมือของคนขับที่เกร็งจนเส้นเลือดปูด ทันใดนั้นกลิ่นแปลกๆก็โชยเข้ามา กลิ่นคาวคล้ายสนิมผสมกับกลิ่นเน่า แรงจนแสบจมูก หนึ่งในพวกเธอรีบยกมือปิดปาก ดวงตาสั่นระริกด้วยความหวาดกลัว เสียงบางอย่างเริ่มดังขึ้นข้างนอกตัวรถ คล้ายเสียงลากโซ่ไปตามพื้นปูน ดังกึก กึก กึก เป็นจังหวะช้าๆแต่หนักแน่นจนทุกคนขนลุก คนขับไม่หันกลับมา แต่เอ่ยเสียงต่ำๆเป็นครั้งแรก ภาษาไทยที่พวกเธอฟังไม่ออก ทว่าทุกถ้อยคำเต็มไปด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้าง เหมือนกำลังเรียกบางสิ่งให้โผล่ออกมา แล้วเงาดำใหญ่โต ค่อยๆเคลื่อนไหวข้างหน้ารถ สูงชะลูดเกินกว่าจะเป็นมนุษย์ หญิงทั้งสามนั่งแน่นิ่ง ลมหายใจติดขัด ราวกับร่างกายปฏิเสธจะเชื่อสิ่งที่กำลังเห็น เงาดำค่อยๆเคลื่อนใกล้เข้ามา เสียงโซ่ลากกับพื้นดังสะท้อนจนกระจกสั่นเบาๆ แสงหน้าปัดรถเรืองกระทบเพียงเล็กน้อย เผยให้เห็นผิวเงาดำขรุขระ เหมือนร่างนั้นถูกห่อหุ้มด้วยบางสิ่งที่ไม่ใช่ผ้า และไม่ใช่เนื้อหนังมนุษย์ หญิงอเมริกันคนหนึ่งเผลอร้อง Oh my God ออกมา เสียงนั้นทำให้เงาดำหยุดกึก เหมือนหันมาจ้องตรงเข้ามาในรถ บรรยากาศหนักอึ้งจนหายใจแทบไม่ออก หัวใจของทั้งสามเต้นแรงรัว เสียงชัดเจนราวกับกำลังจะทะลุอกออกมา ทันใดนั้น คนขับหันกลับมาเต็มตัว ยิ้มกว้างจนแก้มปริ ก่อนกระซิบเสียงแผ่วแต่ชัดเจน ถึงที่แล้ว รถดับเครื่องทันที ไฟหน้าปัดมืดวูบเหลือเพียงเงาดำมือมาที่ก้มลง ชิดใกล้กระจกหน้ารถจนทั่วทั้งคันสั่นสะท้าน หญิงทั้งสามตัวแข็งทื่อ สายตาจับจ้องไปที่ดวงตาเรียงสีแดงสองดวง ที่ค่อยๆเปิดขึ้นในเงามืดตรงหน้าดวงตาสีแดงคู่ใหญ่สว่างวาบกลางความมืด แสงนั้นสะท้อนผ่านกระจกหน้ารถ เหมือนสองดวงไฟกำลังจ้องทะลุเข้ามาในวิญญาณ หญิงทั้งสามกรีดร้องพร้อมกัน เสียงสะท้อนก้องไปทั่วซอยปิดตาย ทันใดนั้น กระจกหน้ารถเกิดรอยร้าวขึ้นเอง แกรก แกรก เส้นแตกกระจายออกจากจุดกึ่งกลาง เหมือนมีแรงมหาศาลกดทับอยู่ภายนอก กลิ่นเน่าหนักขึ้น จนเหมือนอากาศในรถกำลังถูกดูดออกไป ทำให้พวกเธอหายใจติดขัด หน้าอกแน่นราวกับจะขาดอากาศ คนขับไม่แสดงอาการหวาดกลัวเลย กลับหัวเราะในลำคอเบาๆ เสียงนั้นเย็นเยียบก้องสะท้อน เหมือนกำลังรอคอยบางสิ่งที่จะเกิดขึ้น เงาดำค่อยๆยกแขนยาวผิดสัดส่วนขึ้น ปลายนิ้วคล้ายกรงเล็บแตะที่กระจกรถ เสียงขูดเสียดครืดโดดทำให้เลือดในกายเย็นวาบ หญิงคนหนึ่งพยายามเอื้อมไปเปิดประตู แต่กลอนล็อกแน่น มือสั่นสะท้านจนแทบไม่รู้สึกถึงแรงตัวเอง ในเสี้ยววินาทีนั้น ไฟถนนด้านนอกวาบสว่างขึ้นเพียงชั่วขณะ เผยให้เห็นเต็มตา ร่างนั้นสูงเกือบสองเท่าของรถ ผิวครุขระดำทะมึนเหมือนเถ้าถ่าน และดวงตาสีแดงเพลิงที่มองมาไม่กระพริบ หญิงทั้งสามช็อกจนไร้เสียง น้ำตาคลอเต็มดวงตา ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนจะล้มลงได้ทุกเมื่อร่างสูงทะมึนโน้มตัวเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนกระจกหน้ารถแทบแตกเพราะแรงกด เสียงกรงเล็บครูดลากไปตามกระจก ดังยาวยืดราวกับเล็บกำลังเขียนเสียงสยดสยองลงในหัวใจทั้งสามคน หญิงอเมริกันคนหนึ่งตัวสั่น พยายามกดปุ่มหน้าต่างเพื่อเปิดหนี แต่หน้าต่างกลับไม่ขยับ เหมือนถูกใครบางคนตัดการทำงานไปแล้ว กลิ่นเน่ายังคงแรงขึ้น แสบคอจนเธอสำลักไอออกมาไม่หยุด ทันใดนั้น ไฟหน้าปัดในรถติดสว่างวาบขึ้นเอง แต่เข็มทุกอันบนหน้าปัดหมุนวนรอบอย่างบ้าคลั่ง เหมือนเครื่องยนต์กำลังถูกควบคุมด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น คนขับหัวเราะดังขึ้น เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่เสียงเดียวอีกต่อไป แต่เป็นเหมือนเสียงหลายสิบเสียงประสานกัน ดังก้องไปทั่วคันรถ หญิงทั้งสามอุดหูแน่น น้ำตาไหลพราก ความกลัวกัดกินจนแทบหมดสติ แล้วเงาดำก็ก้มหน้าลงต่ำ จนดวงตาสีแดงนั้นอยู่ในระดับเดียวกับพวกเธอ กระจกกั้นเพียงแผ่นเดียว แต่กลับรู้สึกเหมือนมันจะทะลุเข้ามาได้ทุกเมื่อ ท่ามกลางเสียงหัวเราะประหลาด ประตูเหล็กด้านหลังที่ปิดสนิทตั้งแต่แรก ค่อยๆเปิดออกอีกครั้ง ช้าๆ เผยให้เห็นช่องว่างมืดสนิทที่ลึกกว่าเดิม รถสั่นสะท้าน ก่อนจะเริ่มเคลื่อนตัวไปข้างหน้าเอง โดยที่ไม่มีใครแตะคันเร่ง รถเคลื่อนตัวช้าๆ เหมือนถูกดึงเข้าไปในช่องว่างมืดเบื้องหลังประตูเหล็ก เสียงล้อบดกับพื้นซีเมนต์เก่าๆก้องสะท้อน ทุกครั้งที่รถขยับเข้าไปลึกขึ้น บรรยากาศก็เย็นเยือกมากขึ้น จนกระจกเริ่มขึ้นฝ้าเหมือนอุณหภูมิลดลงรวดเร็วผิดปกติ หญิงทั้งสามกอดกันแน่น เสียงสะอื้นผสมกับลมหายใจสั่นเครือ ร่างกายเหมือนถูกบีบให้เล็กลงในความมืด ไฟหน้ารถกระพริบวูบแล้วก็ดับสนิท เหลือเพียงความมืดมิดสมบูรณ์ ในความเงียบนั้น กลับมีเสียงกระซิบดังแผ่วจากทุกทิศทาง ภาษาแปลกประหลาดที่พวกเธอฟังไม่ออก แต่โทนเสียงเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ทันใดนั้น แสงสีแดงหลายคู่เริ่มปรากฏขึ้นรอบรถ ไม่ใช่เพียงสองดวงอีกต่อไป แต่เป็นหลายสิบดวง เรียงรายราวกับฝูงตากำลังมองเข้ามาพร้อมกัน หญิงอเมริกันคนหนึ่งกรีดร้องจนเสียงขาดหาย ก่อนที่เงามืดรอบรถจะเริ่มขยับ กรงเล็บยาวหลายสิบอันกรีดข่วนไปทั่วตัวถังรถ แกรงง กรีดโดดโดด เสียงดังประสานกันราวกับกำลังเฉือนโลหะ จนรถทั้งคันสั่นสะท้านอย่างรุนแรง คนขับกลับนั่งนิ่ง ยกมือขึ้นแตะพวงมาลัยเบาๆ ดวงตาแดงวาบเหมือนกับสิ่งที่อยู่นอกนั้น แล้วเสียงของเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนกว่าครั้งก่อน ถึงเวลาแล้ว รถทั้งคันสั่นสะท้านแรงขึ้น เสียงโลหะถูกขูดดังไม่หยุด พร้อมกับแรงกดประหลาดที่เหมือนพยายามบีบให้ตัวรถแหลกละเอียด หญิงทั้งสามกอดกันแน่น น้ำตาไหลพราก แต่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับตัว ทันใดนั้น ไฟในรถติดขึ้นเองอีกครั้ง ทว่ามันไม่ใช่แสงสีเหลืองอ่อนเหมือนปกติ แต่เป็นแสงสีแดงฉาน สว่างไปทั่วทั้งคัน ทำให้ทุกเงามืดรอบรถชัดเจนขึ้น รอบตัวเต็มไปด้วยร่างสูงชะลูดนับไม่ถ้วน พวกมันยืนนิ่ง แผ่ไอเย็นหนาวเข้ามาในทุกลมหายใจ คนขับแท็กซี่ค่อยๆหันกลับมามอง ใบหน้านั้นบิดเบี้ยวจนไม่เหลือเค้าโครงมนุษย์ ผิวหนังแยกออกเป็นร่องลึก เผยให้เห็นเหมือนเงาดำไหลวนอยู่ภายใน เขายิ้มกว้าง พูดด้วยเสียงที่ก้องราวกับหลายร้อยเสียงรวมกัน นี่คือบ้านใหม่ของพวกเธอ ทันทีที่สิ้นคำพูด รถพุ่งทะลุผ่านความมืดเข้าไปยังพื้นที่กว้างใหญ่ คล้ายลานกลางแจ้งที่เต็มไปด้วยเสาหินโบราณ แต่ละเสาแกะสลักด้วยสัญลักษณ์ประหลาด เรืองแสงสีแดงสลับกับสีน้ำเงิน เสียงกรีดร้องของหญิงทั้งสามดังลั่น ก้องสะท้อนระหว่างเสาหินเหล่านั้น แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดรอดออกไปนอกกำแพงมืดที่ล้อมรอบ รถหยุดสนิทตรงกลางลานกว้าง รอบด้านมีเสาหินสูงตั้งเรียงราย สัญลักษณ์บนเสาเต้นเรียงเหมือนหัวใจที่ยังมีชีวิต หญิงทั้งสามหอบหายใจแรง สายตาสั่นไหวจับจ้องสิ่งรอบตัว เสียงกระซิบภาษาประหลาดดังชัดขึ้น ไม่ใช่เพียงรอบๆแต่ดังก้องในหัวของพวกเธอเอง คนขับเปิดประตูรถช้าๆ เสียงเหล็กเสียดกับบานพับดังครืด เขาก้าวลงมา ร่างสูงขึ้นกว่าเดิมราวกับเงามืดกำลังกลืนกินเขาเข้าไปทีละน้อย เงาดำที่รายล้อมรถเริ่มแยกออก เปิดทางสู่แท่นหินขนาดใหญ่ตรงกลางลาน บนแท่นนั้นมีรอยขีดเขียนคล้ายวงกลมพิธีกรรม เรืองแสงสีเลือดสลับกับการเต้นชีพจรของเสาหินรอบๆ หญิงทั้งสามถูกแรงบางอย่างดึง แม้ไม่ขยับแต่ร่างกลับถูกยกจากเบาะทีละคน ลอยขึ้นกลางอากาศ มือทั้งสองสั่นสะท้านพยายามดิ้นหนีแต่ไร้ผล เสียงหัวเราะหลายร้อยเสียงดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่จากปากคนขับเพียงคนเดียว แต่ดังมาจากเสาหินทุกต้นรอบลาน ราวกับที่นี่คือเวทีพิธี และพวกเธอคือผู้ถูกเลือก หนึ่งในหญิงทั้งสามกรีดร้องสุดเสียง เสียงนั้นสะท้อนกลับ แต่ไม่ใช่เสียงเดียว เป็นเสียงกรีดร้องของใครบางคน ที่ก้องออกมาจากเสาหิน เหมือนมีเหยื่อคนอื่นถูกขังอยู่ที่นี่มาก่อนเสียงกรีดร้อง ที่สะท้อนออกมาจากเสาหิน ดังก้องซ้ำไปซ้ำมาเหมือนหลอนประสาทหญิงทั้งสามน้ำตาไหลพราก ความกลัวบีบรัดจนแทบหายใจไม่ออก ร่างของพวกเธอถูกยกขึ้นเหนือแท่นหินทีละน้อย แขนขาถูกตรึงในท่วงท่าที่ไม่อาจขัดขืน แสงจากสัญลักษณ์เรืองขึ้นแรงกว่าเดิม ราวกับกำลังดูดพลังชีวิตจากร่างของพวกเธอทีละนิด คนขับแท็กซี่หรือสิ่งที่เคยเป็นมนุษย์ ยืนอยู่ด้านล่าง เงามืดไหลเวียนออกจากร่างเขา จนดูเหมือนเขาไม่มีผิวหนังอีกแล้ว เหลือเพียงรูปร่างที่เต็มไปด้วยควันดำพวยพุ่งพุ่ง เขาแหงนหน้าขึ้น เปล่งเสียงคำรามต่ำๆ และเสาหินรอบลานก็ตอบสนอง แสงสีแดงบนเสาทุกต้นเชื่อมเป็นเส้นสาย ไหลเข้าสู่วงกลมพีทีบนแท่น ทันใดนั้น ภาพหลอนวาบเข้ามาในหัวหญิงทั้งสาม พวกเธอมองเห็นเงาคนจำนวนมาก ทั้งชายหญิงและเด็ก แต่ละคนถูกพามาที่นี่ในเวลาที่ต่างกัน และทุกคนจบลงด้วยการหายไปในวงพีทีนี้ เสียงหนึ่งกระซิบชัดเจนในหัว เป็นภาษาอังกฤษ Your turn has come. ดวงตาสีแดงนับสิบคู่ลุกวาบขึ้นพร้อมกัน รอบลานเริ่มสั่นสะเทือน เหมือนบางสิ่งมือมากำลังจะตื่นขึ้นจากใต้พื้นพื้นลานสั่นสะเทือนแรงขึ้น เสาหินทุกต้นเปล่งแสงจนตาพร่า เสียงแตกของหินดังครืดดดใต้เท้า ราวกับแผ่นดินกำลังถูกฉีกออก หญิงทั้งสามลอยอยู่กลางอากาศ แขนขาถูกตรึงแน่นด้วยแรงที่มองไม่เห็น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด จากรอยแยกกลางแท่นหิน เงาดำขนาดมหึมาเริ่มโผล่ขึ้น สูงจนบดบังท้องฟ้าที่มืดสนิท รูปร่างบิดเบี้ยวไร้เค้าโครงมนุษย์ แต่เต็มไปด้วยแขนขาและใบหน้าที่ซ้อนทับกัน หลายสิบใบหน้ากรีดร้องพร้อมกันโดยไร้เสียง หญิงอเมริกันทั้งสามน้ำตาไหลพราก เพราะรู้ว่ากำลังมองสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรเห็น เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังก้องในหัวพร้อมกันทั้งสามคน เลือดของพวกเธอ คือกุญแจที่จะปลุกข้าให้ตื่นเต็มที่ ทันใดนั้น แสงจากสัญลักษณ์บนแท่นหินพุ่งขึ้น พันธนาการร่างของพวกเธอแน่นจนเจ็บปวด เหมือนเลือดกำลังถูกดึงออกมาช้าๆ เสียงหัวเราะของคนขับ หรือสิ่งที่เหลือจากเขาดังขึ้นลั่นลาน ร่างของเขาแตกกระจายกลายเป็นควันดำ ไหลเข้าประสานกับเงามุมาที่กำลังตื่น หญิงทั้งสามกรีดร้องสุดเสียง เสียงนั้นสั่นสะเทือนก้องไปทั่วพีที จนเงาดำชะงักไปเสี้ยววินาที เสียงกรีดร้องของหญิงทั้งสามสั่นสะเทือน สะท้อนกลับไปทั่วเสาหิน จนแสงบนสัญลักษณ์เริ่มกระพริบที เหมือนบางอย่างภายในพิธีถูกทำให้สั่นคลอน เงามือมาชะงัก แขนขาที่บิดเบี้ยวหยุดขยับเพียงครู่ หลายใบหน้าที่ซ้อนกันอยู่บนร่างนั้น ต่างเบิกตากว้าง คล้ายกำลังเจ็บปวดกับเสียงกรีดร้อง หญิงคนหนึ่งสัมผัสได้ทันที ว่าเสียงของพวกเธอคือสิ่งเดียวที่ต้านแรงนี้ได้ เธอจึงกรีดร้องต่อด้วยสุดแรง อีกสองคนทำตาม เสียงสั่นแหลมผสานกันดังจนหูอื้อ พื้นแท่นเริ่มแตกร้าว สัญลักษณ์เรืองแสงจางลง เหมือนพลังที่ควบคุมร่างพวกเธอกำลังอ่อนแรง เงาหือมาส่งเสียงคำรามโยน ก้องสะเทือนเหมือนฟ้าผ่าใต้ดิน เสาหินบางต้นสั่นแรงจนถล่มลงมา ร่างของหญิงทั้งสามตกกระแทกพื้น พ้นจากแรงตรึงที่รัดร่างกาย แต่เจ็บปวดจนแทบลุกไม่ไหว เงามืดที่เหลือจากคนขับลอยวนโกรธเกรี้ยว แปรเปลี่ยนเป็นใบหน้าของเขาอีกครั้ง ก่อนคำรามเสียงต่ำ ไม่มีใคร ออกไปจากที่นี่ได้ แสงสีแดงที่แทบดับสนิท ค่อยๆเรืองขึ้นอีกครั้ง ราวกับพิธีกำลังเริ่มต้นใหม่หญิงทั้งสามพยายามพยุงร่างที่เต็มไปด้วยบาดแผล เสียงหอบหายใจดังที่เหมือนจะขาดลมหายใจ แต่ในดวงตายังเต็มไปด้วยประกายแห่งการดิ้นรน เสาหินรอบลานยังคงเรืองแสงขึ้นใหม่ แต่บางต้นแร้วจนเกือบแตก เหมือนพลังของพิธีไม่ได้มั่นคงอีกต่อไป หนึ่งในหญิงอเมริกันชี้ไปยังรอยแตกบนกำแพงมืดด้านข้าง ที่ดูเหมือนเป็นทางแคบๆที่ยังพอจะลอดผ่านได้ เธอกระซิบเสียงสั่น We need to run now. ทั้งสามโอบพยุงกัน ลากขาก้าวช้าๆท่ามกลางเสียงคำรามของเงามืด ที่เริ่มฟื้นกำลังกลับมา ทันใดนั้น แขนยาวสีดำพุ่งลงมาจากด้านบน ฟาดกระแทกพื้นตรงหน้าพวกเธอ แตกกระจายเป็นหลุมลึก แรงสั่นสะเทือนทำให้เกือบล้มทั้งสามคน เสียงหัวเราะของคนขับดังขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้ดังจากทุกทิศทาง ไม่อาจรู้ว่าเขาอยู่ที่ใด หรือกลายเป็นหนึ่งเดียวกับพิธีนี้ไปแล้ว หญิงทั้งสามกัดฟัน พยายามฝืนความเจ็บ วิ่งไปทางรอยแตกนั้นเต็มกำลังที่เหลือ แต่ยิ่งเข้าใกล้ กำแพงก็เหมือนยืดออก ระยะทางที่ควรแค่ไม่กี่ก้าว กลับยาวนับสิบเมตรไม่สิ้นสุด หัวใจพวกเธอเต้นแรง เสียงกรีดร้องจากเสาหินดังระงม ราวกับเสียงวิญญาณมากมายพยายามจะเตือน หรือไม่ก็เยาะเย้ยที่พวกเธอกำลังสิ้นหวังหญิงทั้งสามวิ่งอย่างสิ้นแรง แม้กำแพงจะดูยืดยาวไม่สิ้นสุด แต่พวกเธอก็ไม่หยุดก้าว เสียงกรีดร้องรอบลานดังระงมราวกับคอยฉุดรั้งหัวใจ ทันใดนั้น หนึ่งในพวกเธอสะดุดล้ม มือแตะลงบนสัญลักษณ์ที่ร้าวบนพื้นหิน และแสงจากรอยร้าวนั้นวาบขึ้นสว่างจ้า เสาหินที่เหลือทั้งหมดสั่นสะเทือน เสียงหัวเราะของคนขับหยุดลงฉับพลัน แทนที่ด้วยเสียงคำรามเจ็บปวด ราวกับพิธีทั้งหมดถูกทำลายจากภายใน เงามือมาแผดเสียงก้อง แขนขาบิดเบี้ยวสลายไปทีละส่วน เหมือนถูกเผาไหม้ด้วยแสงจากรอยร้าวหญิงทั้งสามรวบรวมเรี่ยวแรง ประคองกันวิ่งผ่านช่องกำแพงที่แตกออก ครั้งนี้ระยะทางไม่ยืดยาวอีกแล้ว ทุกก้าวพาพวกเธอใกล้สู่ความเป็นอิสระ แสงแรกของรุ่งสางลอดเข้ามา พร้อมกับเสียงนกร้องอันเงียบสงบ ทันทีที่พวกเธอก้าวออกจากรอยแยก ทุกสิ่งที่อยู่ด้านหลังก็หายไป ไม่มีลานหิน ไม่มีเสาโบราณ ไม่มีเงามือมา เหลือเพียงซอยแคบๆเงียบสงัด หญิงทั้งสามทรุดลงบนพื้น หอบหายใจด้วยน้ำตา แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาของความรอดชีวิต พวกเธอหันกลับไปมอง ประตูเหล็กที่ครั้งหนึ่งเคยปิดตาย ตอนนี้เหลือเพียงกำแพงเก่าธรรมดา ไร้ร่องรอยสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น ไม่มีใครพูดอะไรออกมา เพราะทุกคำไม่เพียงพอจะบรรยายสิ่งที่เผชิญ มีเพียงความเงียบงัน และหัวใจที่ยังเต้นแรงเตือนว่า พวกเธอเคยอยู่ในที่ที่มนุษย์ไม่ควรจะก้าวเข้าไป จบบริบูรณ์